บังฟิก เฮ้ยบังฟิกโดนอะไรกินไปนี่ นี่
เอ๊ะ นอน
ตัวนี้ของจริงไหมบังฟิก
ไม่มันไม่ของจริง
ไม่ใช่เหรอแล้วอันนี้อ่ะ
น่ะนี่บังเอียด
อ๋อ FC
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด FC หลังจากที่บังเอียดได้ไปทำคลิป หนึ่งนะครับในช่องเซียนเอียดนะครับผมบังเอียดไม่บอกว่าคลิปอะไรนะครับเข้าไปดูได้และบังเอียดก็ได้พบกับคุณซับเลงเมย ป่าโบนในวังนี้นะครับผมและก็บังเอียดก็ได้เหลือบเห็นนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าบังเอียดต้องสำรวจดูนะครับว่ามันจะด่างจริงหรือเปล่านะครับฉะนั้นก่อนอื่นที่จะไปดูนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกดกระตุ้นกระติ่งและตามมารับชมบังเอียดตามหาล่าบอลด่างเลยสิวันนี้เผื่อจะเจอรักต้นนะครับทุกคนเราตามมาดูกันเลยดีกว่ามาบังเอียดหัวใจสั่นหมดแล้วทุกคนเผื่อว่าจะเจอรักต้นนะเอเสียเสยไป พี่ อุ้ยน่าว่าน่าจะเจอรักต้นไหม เรียบร้อย บังฟิกว่าต้นนี้เป็นยังไงมั่ง บังฟิก บังฟิกนี่สวยนัดเลยนี่ต้นนี้ ของแท้ไหม ด่างเหลืองไง ไม่เป็นไร
มึงเห็นออก
มึงจะไม่มั่วกับมัน มึงจะหาด่างของจริงให้ได้พี่เอ๋วันนี้ เย้ และบางหมัดก็จะ ร้องไห้เพราะบางหมัดไม่ได้มาใช่ไหมพี่ เออ ฉะนั้นเราต้องเอาของดีไปขับบางหมัด มาในตรงนี้ก่อนดีกว่า FC เพราะเมื่อ ไม่นานมานี้บางเห็นก็ได้เห็นไว้แล้ว นิดนึง ไม่ใช่นะครับ FC มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันเป็น ดงบอนนะครับ โอ้โห บังฟิกคิดว่ามันเป็นยังไงนี่
ไม่รู้ ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนั้น
FC นี่เป็นไงบ้างนี่ใบนี้ ไม่รู้มันด่างไหมนะบางทีก็ไม่แน่ใจ ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ด่างจริงเราไม่เอานะ FC คือเราเอาของจริงอย่างเดียวนะ เราต้องหาดูด่างของจริงนะบังฟิก บังฟิกบอกว่าใช้ได้บังเอียดใช้ได้บังเอียด ใช้ได้แต่ยังไม่เจอเลยบังเอียด ต้นเล็กๆอะไรเราต้องดูให้หมดนะครับทุกคน เผื่อว่ามันจะพระมันจะหยบอยู่อะไรแบบนี้ ไม่พระทีนะครับตอนนี้ หาคือ FC ต้องช่วยแลกันนั่น เผื่อถ้าบังเอียดพบนี้คือแบบบางทีบังเอียดแลไม่ทันกันนั่น คือแบบด้วยความรวดเร็วเราคือเดินเร็วเลย มันเยอะมากนะครับทุกคน เนี่ยบังเอียด ก็น่าจะดูไม่ทัน แต่บังเอียดจะพยายามแลให้ทัน เพราะบังเอียดหล่อมากสวย เยอะ เยอะมาก เยอะก็ไม่เป็นเลย แต่เราพยายามหาดู บังเอียดดูนะถ้าบังเอียดเจอเดี๋ยวบังเอียดให้ดู แบบเต็มๆ ตอนนี้บังเอียดลงน้ำแล้วเจอ นี่อะไรมั้ง ไม่ใช่นะ FC ด่างมันก็คือด่างนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คือด่างนี่คือแบบ เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ มันชัดเจนแน่นอน ใช่ไหมบังฟิก ใช่มันจะโอ้บังฟิกรอบเร็วมากครับทุกคน หายากนะ บังฟิก หายากหนักบังฟิกบนด่างนี้
หายากนี่
ไม่ใช่
นี่ดาวนี่เนี่ย
ไหน
ไม่น่าดาวไม่น่า
ไม่น่า ถ้าด่างนี่คือ ชัวร์ชัวร์ชัดๆเลยบังฟิก ของแท้เลย เห็นเลย ไม่ใช่ บังเอียดจะไม่ได้พูด อะไรมากมายนะเพราะว่า บังเอียดตั้งใจมากนะครับคลิปนี้ อะไร เอ้ยมึงพิก ถ้าไม่จริงอ่ะ โอเค จริงแน่นอนแค่ไหน ถ้าไม่ใช่อ่ะ บังเอียดเดินฟรีนะถ้าไม่ใช่นะ ร้อน อ่ะ FC มึงพิกร้อนนี่ ให้บังเอียดเดินบุกเตือก มึงพิกต้องแลของจริงนึงพิก ของจริงเลยดีกว่ามึงพิก ฮะ ของปลอมไม่อยากดูแล้วมึงพิก FC ว่ามึงเดินมากี่คลิปแล้ว ไม่พักของจริงเลย สักต้นนี่มึงพิกชัดๆนะ ชัดๆที่ FC เห็นแล้วโอ้มึงพิก ที่บางหมัดเห็นแล้วต้องโอ้มึงพิกเข้าใจไหม ไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ เดินมาเป็นเวลาเนิ่นนานเหมือนกันนะ ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ ถ้าด่างคือเราจะสังเกตได้แบบชัดๆ ไม่ใช่เหมือนกัน อันนี้ เป็นไงครับอันนี้ก็น่าจะด่างเดดนะครับ น่าจะไม่ใช่เหมือนกัน ดูไปดูไป เรื่อยๆ ขอรักต้น ที่ว่าเห็นแล้วนะพู ตั้งใจมากเลยครับนี่ บางเห็นไม่แน่ใจว่าใครมาก่อนแล้วยังนะหน้านี้ แต่ว่าเราก็มา ตามของเรานี่แหละ บางทีเราก็มองไม่ทันนะครับ คือด้วยความเยอะนะครับ แล้วก็บอลด่างมันก็ไม่รู้อยู่บนพื้นนะครับชื่อ ไม่รู้มันหยบอยู่พันไหนมันไม่แรงงั้น ห้างพริก ใช่ไหม พริก มันไม่แรงมึงพริก
ไม่แรงมาดักเลยดักเลย
ไม่ใช่มันไม่แรงว่าดิเราอยู่ดิ
นี่ดักไม่ได้
อันนี้ มาขุดทีตามาขุดทีตาอะไรแบบนั้นไง
มากุตีตาเอาเราไป
ไม่พระเลยพี่เออ
โอ้ ชัด
ยังไม่เจอเลยนะครับ FC
นี่แหละด่างคนลุก
โอ้ดังเรืองลาวพี่เอ๋อตอนนี้
นี่เนาะ
นี่ ดังเรืองเงียบอยู่แล้ว
เนี่ย ตายเด้อเดี๋ยว
ดังปลอมแล้วปะนั้น
ละเอียดง่าย
หายปุ๊บเลย เอาด่างจริง ตั้งใจเลยนะคลิปนี้ไม่พูดมากเลยนะ จะเอาแบบ ที่ทุกคนว่าใช่แล้วใช่แล้ว ทุกวันนี้ ที่หาไปนี่มันไม่ใช่รักร่ม มันคิดว่านะ ใครนะ เดี๋ยวแล้วมาหาไม่หมดที่ เอาไว้ตัวก่อนนะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นไง FC มันอ่อนหรือยังไง อันนี้ อ่อน ไม่เจอ นะครับ ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวเราต้องหาขึ้นไป ทางสวนยางนิดนึงดีกว่า โอ้โห ตกรูบังพิก มันเงี้ยตกรู ฝั่งนู้น ก็น่าจะมี ไม่พระเลยนะครับ ตอนนี้นะ เดินกลับมาจบครบที่เดิมนะ เดี๋ยวไม่ขอเดินเลยแถวนู้นนะทุกคนมา ไม่ใช่นะ มันแดด วันนี้แดดไม่ค่อยดีนะโอ้ยทุกคนมึงฟิกมาดูต้นนี้ มึงฟิกว่าเป็นยังไงต้นนี้ มึงฟิกเป็นลมแล้วฟิว เรียบร้อยต้นนี้เป็นไงวะ ทุกคน มีความคิดเห็นยังไงกับต้นนี้วะ เงียบไม่รู้เหมือนกันนะใบมันเป็นยังไงไม่รู้ เห็นมันเป็นอยู่ใบเดียวนะ มึงเห็นก็ไม่แน่ใจว่ามัน ของจริงหรือของปลอมนะแล้วอันนี้ ก็ของปลอม ถ้าของจริงมันต้องตัด นั่นนะมังพริกไปเลยล่ะ ถ้าของจริงคือมันจะตัดเป็นเส้นเลยนะทุกคน นั่นมังพริกอันนั้น ของจริงแม่งพริกอะไร เรียบร้อย ขนาดบังฟิกเห็นปั๊บบังฟิกว่ารู้เลย บังฟิกว่าไม่ด่างนะครับทุกคน มาทุกคน มาดูแล้วดูให้สุดนะทุกคน ถ้าไม่สุดเดี๋ยวเราจะเสียใจนะ โอ้บังฟิกบนนี้สวยลาวนี่ บังหมัดก็น่าจะรู้ บนนี้สวยลาวทุกคนใบมันเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นไง ทุกคนอันนี้เป็นไง ไม่ใช่หรือว่า ใช่วะไม่ใช่นะ ใบสวยลาวนะ บนนี้ ใบไม่เหมือนบอลทั่วไปนะทุกคน ตามร่องน้ำ มึงฟิก อันนี้เป็นไงทุกคน ฮ่าฮ่าเจอแล้ว FC มึงฟิก เป็นไงอ่ะทุกคนอันนี้ เป็นไงทุกคนอันนี้ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมทุกคน เอาก่อนเนาะ ซิมลาริม เอาไปดูก่อน เพราะว่ามันใช้ได้มั้ยพี่ น่าจะได้ต้นหนึ่งนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งต้นแล้ว หนึ่งใบนะครับ น่าจะใช้ได้นะ น่าจะนะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน นี่ครับมันอยู่ตาม นี่ครับตามลำคลองเล็กๆเราต้องหาดูต้นเล็กๆมันอาจจะยาวนะ คลิปนี้ แต่เผื่อบางเอียดเจอนะทุกคน บางเอียดก็คิดว่าน่าจะเจอนะต้นนี้น่าจะใช้ได้ ครับบางฟีก ไม่รู้บางเอียดได้แล้ว ตื้อๆเลยเหรอ แต่ที่แน่ๆบางเอียดได้แล้วบางฟีก บางหมัดจะร้องโอ้นี่เลยบางฟีก โอ้ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จ หามันได้ยังไง
จริงบางฟีกบางเอียดไม่โกหกเลย
ไหนล่ะ
เอาดู
ด่างตรงไหน
นั่นนะ
นกเป้
ไม่ใช่กีนกนะพลิกดูดีๆมันไง
เฮ้ยนั่นไหนวะ อ๋อ
ของจริงไหม
ของโจ
เห็นไหมมันตัดแบบไม่เหมือนอันอื่นนะพลิกนะ ตัดแบบไม่ใช่เป็นแบบด่างๆมันนู้นนะแบบ
เรีย
ตัดเป็นขอบเลย
โซ่
ฮะ
เรียบโซ่
เรียบร้อย
เรียบเมื่อวัด
ข้างบนนี้ น่าจะไม่มีแล้วไปดูข้างล่างดีกว่าพลิกไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยทุกคน พลิก เฮ้ยพลิกโดนอะไรกินไปนี่ นี่
เอ๊ะ นอน
ตัวนี้ของจริงไหมพริก
ไม่มันไม่ของจริง
ไม่ใช่เหรอแล้วอันนี้อ่ะ
น่ะนี่ยังไม่เอียด
อ๋อ FC ไม่ใช่นะมันจะตายแล้ว
บอด่างว่าซ่าน
นี่หาอยู่นี่ อันนี้ของปลอมเห็นไหมมั้งพี่นี่ของปลอมเห็นไหม นี่ทุกคนนี่คือปลอม
อันนั้นของจริงเอ้า
นั่นแหละเขาเรียกว่าปลอมมั้งพี่
ของจริงเป็นของปลอมของปลอมเป็นของจริงไอ้เลย เดี๋ยวเรามาทางไหนเรื่องนี้
ของจริงมันต้องด่าง
ของด่างไม่ต้องจริง
ใช่ ผัดล้อได้เสีย บังฟิกไปทางนู้นเลย
โยโยโย สวัสดีชาวเยอะเพลงที่หน้านะ
คลิปนี้คือจริงจังมากนะทุกคน คือไม่พูดมากเลยไหม FC คือมองแบบจริงจัง มันก็เจอกับต้นอะไรไม่รู้ด่างไหมทุกคนแบบนี้ อะไรทุกคนบางทีก็ไม่รู้เหมือนกัน มันพริก ด่างไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
มึงอย่าทำมา
มึงวิกด่างไหมนั่นมึงวิก
ทางไหน
นั่น
ไม่รู้ มึงอย่าทำพามาหักเลี้ยวไหมอยู่นี่
ไม่
นี่
นาย
นี่
เรียบร้อย FC บังเอียด มึงฟิกทำการแล้ว
มึงวิ่งไม่ได้ทำเห็นเป็นว่าเป็นเนี่ย
สวย อันนี้ของจริงไหม
เราวิ่งโดดได้ว่าเป็นบันได
ไม่จริงนะ
จริงเหรอมึงอยากวิ่งโดดได้ว่าเป็นบันไดเลย
พัดต้นเลยนะ นั่นเลยมันหักเลยพอกระโดดพามันแรงๆกัน
อยากรู้
อย่าพามันกระโดดแรงฟิก
เราวิ่งโดด แต่วิ่งต้องโดดข้ามนี่อ่ะถ้าไม่โดดข้ามไม่ต้องลงน้ำ
คลิปนี้ยาวมาก เพราะเราต้องหาให้ทั่ว
เดี๋ยว กี่นาที
หลายแล้ว
นั่นแหละกี่นาที
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเนี่ยเนี่ย
ลาว โอ้
เนี่ย
ครับผม
เนี่ย มันฟ้องอาด
ไม่ใช่
ด่างคนเนาะ
ไม่เอามึงฟิกอยากเอาของจริง
เราพิกเอานะ
โอเคหมด แล้ว ในที่สุด มึงเหยียดก็ไม่ได้เหมือนเดิม น่าจะได้มาต้นนั้นต้นหนึ่งน่าจะใช้ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มึงฟิกอันนี้ของจริงไหม
ไม่รู้
โอเคงั้นมึงเหยียดขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่อยากเลยกด subscribe ไว้แล้วพบมึงเหยียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ